Niggas in my grill tryna phase me.
I am not imposter.
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ เกมมิช็อกโกโดยตัวละครที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ Blade.exe ซึ่ง แน่นอนว่าผมดึงดูดทุกคนด้วยปก ว่าปก โอเค แล้วเราก็จะมาเริ่มปฏิบัติการภารกิจ ตัดหัวคน ตัดหัวคนสไลด์ให้มันเลยครับ ไปเลย แต่จริงส่วนใหญ่ตัวนี้จากที่ผมดูเขาจะนิยมใช้ปืนเวกเตอร์นะครับ แต่คนจะซับแต่ทางไม่พอครับ เยอะมากเลย ปาระเบิดมาอย่างเดียวเลย ไง ยากเลย สวยงามบ๊อบเริ่มมาก็แตกเลย สวยเพื่อน ดีแล้วเพื่อนเรามีสายซับอย่าง เมดิกอยู่ แล้วก็เป็นที่มันแรง เป็นที่มันแรง โอ้โหมันหนักอยู่ตรงนั้นก็เต็มเลย อย่างน้อยโดนสักตัวดีโดนสักตัวจริงๆด้วยแล้วก็ตายสักตัว โดนสักตัวแล้วก็ตายสักตัว ดีมากครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะเล่นไปทั้งหมด3ตาแล้วกันครับเพราะว่ามันตาละประมาณ5นาที เล่นง่ายเล่นไวแนะนำมิวโชโก้เขาไม่ใช่สปอน <laughs> เขาคงไม่มาสปอนช่องเรา แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ช่องเรามีสปอนเซอร์ก็ ไม่โดนสุดยอด โดนสวนคืนซะด้วย แต่ว่าเจอ เบลดขั้นสูงครับ แต่ที่แล้วเขาน่าจะชอบเบลดมากเลย นี้ก็ทำการมา สอย ผมก็สวย แต่ว่าผมอยากเลยบรรยากาศแล้วผมว่าผมน่าจะต้องเริ่มมาดักละ โหดู ผมปาระเบิดมาไม่ยั้งเลย เพื่อนตรงนั้นนะเพื่อน สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนแทง อยากโดนแทงไม่โผล่ลุงโอเคได้โผล่โรงพยาบาลจริงๆด้วย ฉันก็อยากเลยได้โผล่โรงพยาบาล ให้ระวังป้อมปืนไว้ตรงนี้ ก็ใช้แผนเดิม แต่ตะกี้มันฟันไม่ตายอะ ปกติฟันแล้วมันตายเลยนะครับ ทำนั้นน่าจะอันตรายมาก เปลี่ยนเส้นทาง ตายตรงนี้ นั้นไปดักกัน ผมจะมาตรงนี้ ออกเกมเฉย ตามแผน ฮึบ ไป ตามแผนเอ้ย ชึ่งฟันศพ ครับ ร้อยไปไป ตายไปซะ ก็ซองยัดปาก ซองยัดปากจะตายเลย นี้หอยทากผมน่าจะสู้ยิงเลือด แล้วปืนผมแรง มันก็จะใช้แผนเดิม การดักตรงเส้นทางตรงนี้ มาตรงนั้น ใช้สไนไฟเดิน ดักไว้ตรงนั้น โอ้ ตายโอ้โหตามแผน เบิร์นไปตามที่วางไว้ ปึ้ง ไปแล้วก็ ปึ้ง อันนี้ไม่ตาย เดี๋ยวอะตอนเก็บไป10แล้วได้ไงอะ เก็บ10ได้ไง โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับตานี้แพ้ผมได้ MVP ได้ MVP จริงด้วย Smoke weed every day ได้ไงอะ ต่อมา ตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะสำหรับการเล่นทุกแมปเลยนะครับ แต่ไม่เหมาะแบบเดียวคือแมปที่มันจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไร อธิบายไม่ถูก ลืมดักเลย โอ้โหไม่โดน ความตายมาเยือนแล้วครับพี่น้อง สงสัยต้องใช้เทคนิคการจูที่ผมได้มาจากการเล่น Free Fire ละ ระเบิดตู้มไปหนึ่งครั้ง จับ กลับที่เดิมอ่ะว่าไปแล้วว่ามันต้องกลับที่เดิม โอเค มาแล้ว แรงจังมา หายไปไหนอะ แลกดาบกัน และใครก็ฆ่ามันได้ ปึ้ง
Imagine, if you will, sitting down to your morning coffee and turning on your home computer to read the day's newspaper.
ว่าตานี้ตึงมากเลยตาเมื่อกี้ก็ตึงนะ เพราะว่า ในตานี้คือ ราบ คาบครับบอกได้คำ
Well, it's not as far-fetched as it may seem.
เดียว เฮ้ย มี โอกาสอยู่นะ
In fact, both local San Francisco papers are investing a lot of money to try and get a service just like that started.
เก็บได้
Science editor Steve Newman reports on one person already using the brand new system.
เก็บเสา โจมตี เก็บไปได้ แล้วหนึ่ง เพื่อน คุยโอ้โห เยี่ยมเลยมันว้าว โห โอ้โหปืนเอ้ยมันมาสปริง ภาษา ดาบ โอ้โหระเบิด ยังคงทิ้งระเบิดไว้อยู่เพื่อนเร็ว รอรักษารออยู่ ไม่เหลือสน เบอร์เลยหมอ เรียบร้อยครับ อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมไม่ MVP ว่ะ นี่โอเค เก็บไปแค่2ตาสุดท้ายของคลิปนี้เป็นตาที่น่าจะดุเดือดที่สุด เป็นแมปเดธแมทช์แล้วก็รอบนี้ฝั่งแล้วก็จะมีแค่ผีด้วยนะใช่ เคยเล่นมาก็ใส่เลย เอาบ้านเริ่มมา12ซาไทคันอยู่ ไปเลยเพื่อนเวกเตอร์โอ้โหมา มา คืออะไรเรา มึงไม่ตาย ไม่ตาย สุดยอด เป็นไปได้ไง รอ cooldown ของไอ้ cooldown พี่เสร็จแล้วก็จุติลงมา <laughs> วงแตกวงแตก <laughs> วงแตก <laughs> วงแตก ไม่รู้วิ เอาละว่าเอ้าอยู่กันเป็นกลุ่มพอดี โอ๊บปุ๊บ เก็บไปได้หนึ่ง อันนี้ฟันโดนแต่ไม่ตาย <laughs> แย่จริง มาครับผมได้ช็อตเด็ดมาแล้วช็อตหนึ่งเป็นช็อตเด็ดที่เทพมาก โอ้โห ได้ระเบิด มาขึ้น MVP เอาละครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปผลในการเล่นครั้งนี้ครับผม ชนะ0แพ้3ครับ ก็นับว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้แต่ก็ต้องอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับว่า ถ้าเกิดว่าฝีมือกระจอกก็ไม่ต้องเล่นนะ แล้วก็อย่าง ในตัวนี้ถ้าเกิดผมแนะนำควรจะเล่นใน map พวก Deathmatch เพราะว่ามันจะสามารถทำให้ฆ่าได้ไวมากเลยครับอันนี้คือผมแนะนำนะสามารถเอาไปใช้กันได้นะสำหรับ Blade ส่วนราคาอาจจะสูงนิดหน่อยนะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเท่าไหร่นะ ประมาณ176เพชรนะครับแต่ถ้าเกิดจำได้ก็จะประมาณ 2,900 นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ซื้อมาแล้วคุ้มนะครับ แต่ผมแนะนำถ้าเกิดว่าจะใช้ปืนผมแนะนำว่าที่เห็นส่วนใหญ่นะเขาจะใช้อยู่ไหนกันอะแป๊บนึง นี่ส่วนใหญ่เขาจะใช้เวกเตอร์กันนะครับแล้วเขาเรียกว่าครูส มาเราจะดูกันนะครับว่าส่วนใหญ่เบลเขาจะเล่นตัวอะไรกันเขาจะเล่นปืนอะไรกันเขาก็จะเล่นพวก snipe กันอย่างเดียวเลย แล้วก็มี ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่น snipe กับ เขาจะเล่นโฟซอนกับตัวของปืนอันเนี้ยผมไม่รู้นะว่าชื่อปืนอะไร R4K1 ครับตัวนี้ผมจัดการให้ Invisible มันนะครับ เจ้าพ่อนินจา ซึ่งผมก็น่าจะอัดตัวนี้เลยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย มา